อยู่ 99 บาท แท่งไม่ถึง100 99 99ใช่ไหม Glossy Lip Gloss Lip Gloss Lip Gloss Gloss Lip ใครเอาเข้าไปข้างหันหลังไม่รู้ <laughs> วิจะ500ฮอตแล้วทุกคน น่ารักโยนขายสบู่ให้หนูอยู่นะ ขอบคุณครับขอบคุณโยนด้วยนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลย บางทีอะเราก็รู้สึกแบบว่า <laughs> เกรงใจนะ แต่ว่า เรา เกรงใจแต่เขาก็คือเขาทำด้วยใจไง เขาทำด้วยใจเราบอกว่าไม่ต้องหรอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องขายให้หรอกอะไรเงี้ยแต่เขาทำด้วยใจนะน่ารักปะ น่ารัก รีบกดเลยเด้อทุกคน รีบกดเลย99 บาทตอนนี้99 บาท ถ้าเป็นโค้ชใหม่ถ้าเป็นโค้ชใหม่โค้ชนี้ด้วยนะถ้าเป็นโค้ชใหม่ลูกค้าใหม่นะจะได้ส่งรีฟูส่งฟรีขอบคุณการเคาะจอเคาะใจได้นะแผนกเคาะจอเคาะใจน่ารักมากสั่งแล้วครับขอบคุณครับกดยืนยันให้หนูด้วยเด้อ500ฮอตไหมวันนี้ขอ999บวกขอคนกดยืนยันมาสัก500คน <gasps> ได้ไหม ได้ไหม นอนเยอะรู้สึกสดชื่นครับแล้วเราตื่นขึ้นมาเราทาลิปกลอสอีก เลิศ เราสามารถทาแบบ ทับลิปที่เราทาปกติได้เลยนะแล้วมันจะเพิ่มความแบบ เพิ่มวาวเพิ่มวาวเพิ่มแบบ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับลิปให้กับปากของเราให้กับลิปเลยดิอุ้ย532แล้ว มีสีเดียวนะฮะ มีสีเดียวนะครับทุกคน ตัวเลือกเป็นสีเดียวนะมีแค่สีเดียวเป็นก๊อตที่แบบว่า <laughs> เสียงแห้งเลย ให้เขาทำไปเถอะทำแล้วสบายใจก็ขอบคุณจากใจเขาทำให้เราด้วยใจเราก็ขอบคุณเขาจากใจเลยนะเพราะว่า ถ้าใช่ค่ะถ้ากลัวแบบว่าถ้ากลัวแบบมันมากนะทุกคนเอาเทชชู่ทำเงี้ย พอจบแล้วมันก็จะแบบ เขาเรียกอะไรมันก็จะแบบ เพิ่ม ปากเราก็จะแบบว่า เขาเรียกอะไรวะปากเราก็จะแบบนุ่มๆเด้งๆอยู่งั้นอะ จริง ครับไม่กินน้ำเย็นครับจะ600ฮอตไหมจะ600ฮอตไหม ยืนยันด้วยนะยืนยันแล้วก็เข้ามาคุยกันต่อทุกคนพร้อม support โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับน่ารักมาก ทุกคนน่ารักมากนะรู้ไหม ทุกคนน่ารักมากยืนยันมาตอนนี้ยืนยันมาเยอะแล้วยืนยันมาเยอะแล้ว ลุงโจมาช่วยขายสบู่ครั้งแรกน่ารักมาก <laughs> <laughs> แล้วหนูจะบอกอะไรนะ โยน พี่โจ หรือใครอีกหลายๆคนอะ แทบจะไม่เคยขายของเลยนะ ไม่เคยขายของไม่เคยขายของนะเขาไม่เคยมาขายของแบบอย่างนี้นะ แล้วไม่ใช่หน้ามาเด้อใช้เองจริงขอบคุณพี่นภัสครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณทุกๆคนเลยแบบขอบคุณที่แบบ support เราทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรขอบคุณที่ support ทุกคนด้วย นะหนูทากับลิปทาปกติหรือแบบฉ่ำฟู ปากมันจะฟูปากมันจะนุ่มฟู นุ่นไม่เคยอะไรไม่เคยหวังตอบแทนใครเลยมีแต่คนรักขอบคุณครับ ไม่หวังอะไรจากใครบางทีเราเห็นเขาขายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เกรงใจอะไรอย่างเงี้ย นั่งทางในรู้ว่าน้องต้องไหล <laughs> จริงเหรอปากมันจะฟูเลยนะทุกคนพอทาแล้วอ่ะพอทาแล้วมันจะฟูเลย99 บาทใช้ได้นานมากๆเลยนะครับทุกคน ใช้ได้นานมากๆ ค่าจริงๆนะหนูจะพูดให้ฟังว่าบางทีอะค่าคอมมิชชั่นอะ หนูยังน้อยอยู่เลยนะเพราะว่าเป็นร้านค้าใหม่ ซึ่งเปิดยังไม่ถึง6 เดือนก็เลยแบบว่า ขอบคุณครับพี่ชาเอมขอบคุณครับจริงๆคือค่าไอ้นะ ก็ไม่เยอะด้วยหนูพูดตรงๆนะแต่บางทีพี่ๆเอาไปปักเอาไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบขอบคุณนะรู้สึกแบบขอบคุณจริงๆอะ ไม่รู้จะพูดคำไหนก็คือแบบขอบคุณจริงๆบางทีเขาปักเขาก็รู้นะว่า อันนั้นมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่คือแบบว่า รอน้องวัดลวงโอเคครับพี่อมรรัตน์663ฮอตทุกคนรีบกดยืนยันกันเข้ามานะทุกคนรีบกดยืนยันเข้ามานะ99 บาทกดตอนนี้ส่งรีฟู กดตอนนี้จะมีส่งรีฟูหรือเปล่าอุ้ยขอบคุณพี่ต้า อุ้ยขอบคุณพี่ต้าครับขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับเวลาหนูนอนเยอะแล้วหนูจะแบบประมาณนี้เลย ลูกชายอยากถ่ายรูปกับพี่นุ่นฝนตกอะเนาะเมื่อคืนเสียดาย สงสารคนที่มาดูสงสารเจ้าภาพ ด้วยแต่ด้วยแบบว่า แต่ด้วยแบบว่าเหตุการณ์แบบว่าสุดวิสัยอะนะ เอาไว้รอบหน้า ได้ดูแน่นอนจะ700ฮอลแล้วทุกคนยืนยันมาหน่อยว้าว หนูเพิ่งตื่นมาสักแป๊บหนึ่งเลยอะสักแป๊บหนึ่ง หลานกลับอุ้ยขอบคุณพี่หมวยครับ น่ารักพี่หมวยจะไปยัง <laughs> รักบ้านเรามีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่รักทุกคนด้วยนะคะขอบคุณที่ support ทุกคนด้วย ดีใจที่ ได้เห็น ทุกๆคนเขาแบบ ได้เขามีศักยภาพใช่ไหมตัวเขามีศักยภาพตัวเองแล้วมันสมควรแล้วที่เขาจะได้รับการมองเห็น ขอบคุณนะครับ โอ้736 736 737แล้ว ไม่สบายนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่เป็นไร โอเค โอเคเราโอเคเราไม่เป็นไรมากเลยทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเรานะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรานะ เราหายแล้ว เสียงมันแค่อู้อู้เฉยๆ เอ๊ะกับถ้า999ฮอนนะหนูจะแบบ เย้ แบบนี้อ่ะ กางร่มเล่น เอาจริงถ้าหนูกางร่มเล่นหนูเล่นได้นะหนูเล่นได้นะ แต่ด้วยเครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยคือ เครื่องเสียงอย่างเงี้ยเราดันทุลังให้เครื่องเสียงเปิดไม่ได้เพราะว่าเครื่องเสียงราคาค่อนข้างสูงมาก เลยครับ เฮ้ ครูขอบคุณครับพี่บัวชมพูขอบคุณนะคะมีโอกาสเจอกันนะน่าจะมีหลังคาเนาะด้วยความที่ตอนแรกอะ ที่แนทบอกนะตอนแรกเหมือนว่าจะได้เล่นในโดมแต่ว่า ด้วยอะไรนี่แหละสักอย่าง ก็เลยได้เล่นข้างนอกนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสหน้าแน่นอน ช่องไม่เตือนคือช่องจริงทุก ช่องไม่เตือนคือช่องจริงช่องไม่เตือนคือเท่ากับอะไร ช่องไม่เตือนเท่ากับนุ่นเน่นุ่นเน่เท่ากับ อิสระ อิสระคือลิปกอสลิปกอสคือ99 99คืออะไรคือกด แค่นั้นแหละ หุย จะ800แล้วทุกคนจะ800แล้ว จะ800แล้ว ยืนยันมานะยืนยันมานะทุกคนยืนยันมานะยืนยันมานะ ยืนยันมานะฮะทุกคนยืนยันมานะฮะ อิสระเท่ากับไม่แจ้งเตือน <laughs> 99 บาท ลิปกลอสใครที่มีปัญหา หน้าแตก ไม่ใช่ ปากแตก ถูกละปากแตก วันนี้ขออนุญาตเป็นลุคแบบว่าสายเดี่ยวสายใจนะเพราะว่าอะไร <laughs> Energy Energy อย่าอ่อมอย่าอ่อม boost boost ทุกคน boost ทุกคนต้อง boost อย่าอ่อม อย่าอ่อม อย่าเอิ่มเว้ย828เด้อ828เด้อ ดันไปถึง3,000คน แล้วห้ามลง ไอติมไหมจ้าไอติม ไม่ใช่5 บาท5 บาทไอติม <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะแตก <laughs> แม่บอกแกมา <laughs> แม่ไลฟ์อยู่เหรอ จริง <laughs> รีบกดกันเข้ามา99 บาท <laughs> เตรียม ไม่ใช่เราขอเอง <laughs> มันฮ้อนอ่ะ มันฮ้อนอ่ะ เราก็เลย เฮ้ยดูดิ ดูคิ้วเรายก มันฮ้อนอ่ะ อยู่บ้านไงก็เลย <laughs> กับข้าวกับไม่ใช่กับข้าว กับข้าวไม่มีกระลิ่ง <laughs> กับข้าวไม่มีกระลิ่งนะจ๊ะ 99 บาทใช้ได้นานมาก